นิวยอร์กใน สาม ชั่วโมง นิวยอร์กพิซซ่าเจอกันเบเกิลเจอกัน ผมเริ่มเห็นความวิบัติละเชี่ยยาวโอ้ย ได้เวลากลับไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินคาตาเกนาแล้ว ก็จะต้องบิน route ยาวๆเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้กลับไปที่เม็กซิโกครับ ครั้งนี้ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่นิวยอร์ก เพราะว่า flight บินมันมันไม่ตรงเวลามันหาไม่ได้นะที่จะ connect flight ได้ จะบินกลับแล้วไปแล้วดีใจดีใจ มาหลายวันแล้ว เออเหนื่อย เราบินกับสายการบินเอริก้านะครับ แล้วผมก็มีเวลามาสามชั่วโมงเนี่ยก่อนที่เครื่องจะออกจากที่นี่ จริงๆ ตอนนี้เป็น flight domestic นะครับ ก็ ชิลๆ แต่บังเอิญสนามบินนี้เขามีเลาส์ด้วย เฮ้ย แต่มันไม่ใช่เข้าทางนี้ว่ะ เดี๋ยวลองไปดูกัน เข้าทางไหนเนี่ย ผลักเข้าไปเลย เข้ามาในเลาของเอริก้านะครับ ส่วนใหญ่สนามบินที่เป็น international ส่วนใหญ่เลย ที่มีทั้ง domestic และ inter เนี่ย ก็จะมีเลาจุดที่เราจะไปกันต่อนะครับ ก็คือเราจะนั่งเครื่องจากคาตาเกนาเนี่ยไปลงโบโกตา แล้วโบโกตาจะนั่งเครื่องจากโบโกตาเนี่ยไปนิวยอร์กนะครับ และแผนของเราสิ่งที่ผมคิดก็คือผมอยากจะไปเกาะแมนฮัตตันนะ แต่ที่เกาะแมนฮัตตันเนี่ยมี สอง อย่างที่เด็ดๆ ที่เป็นของกินนั่นก็คือ หนึ่ง นิวยอร์กพิซซ่าทุกคนทุกคนรู้จักไหมนิวยอร์กพิซซ่าใช่ไหมพิซซ่าพิซซ่าคอมพานีก็ไซส์หนึ่งแต่ว่านิวยอร์กพิซซ่าที่เขาขายในพิซซ่าคอมพานีมันจะใหญ่ สิบแปด นิ้วใช่ไหมครับ ต้นตำรับของนิวยอร์กพิซซ่ามันต้องอยู่ที่นิวยอร์กสิช่วงนี้ผมคลั่งไคล้รายการของช่องรับทราบมากนะสมุไร ไปไหนวะพี่อิสระครับพี่อิดก็สองปีก่อนเขาไปกินพิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าไหมพี่อยากกินบ้างอยากกินโจพิซซ่าแบบที่เขาไปกินบ้างอ่ะแล้วก็ถ้ามีเวลาสักนิดนึงก็อยากจะไปเดินแถวแถวไทม์สแควร์ไปเดินตรงซิตี้เซ็นเตอร์เซ็นทรัลพาร์คตรงเกาะแมนฮัตตันแต่ตอนนี้พักก่อนแล้วต้องต่อ flight อีกยาวๆเลย ต้องนั่งเครื่องบินอีกสักแปดชั่วโมงอ่ะกว่าจะไปถึงนิวยอร์ก อยู่ที่สนามบิน JFK แล้วครับ จอห์น F. Kennedy สหรัฐอเมริกา นิวยอร์กครับ ผมมีเวลาแบบน้อยมากอ่ะ ผมต้องกลับมาถึงที่นี่ให้ทันเที่ยงให้ได้อ่ะ อย่างช้าแบบสุดๆคือเที่ยงครึ่ง ประมาณ สิบโมงครึ่งอ่ะ จะต้องหันหัวกลับเข้าสนามบินแล้ว gate check in เอ้ย สิ่งแรกที่ทำคือเข้าเมืองครับ Air Train ไปใช้ Air Train แต่ว่าก่อนจะใช้เนี่ย แม่ง ไปทางไหนวะ จุดที่เราจะไปครับก็คือเกาะแมนฮัตตันครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยอุดมไปด้วยหลากหลายอย่างความเจริญมากมายของตัวนิวยอร์กนะ ไม่ว่าจะเป็น Times Square ฟิงหรือว่าจะเป็น Central Park นะครับ บริเวณนั้นแบบมีตึก Empire State มีทุกอย่างพร้อมสรรพ ซึ่งมานิวยอร์กทั้งทีเนี่ยสิ่งที่อยากทำที่สุดไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น แต่เราควรจะต้องไปกินครับ มี สอง อย่างที่ควรจะต้องกินในนิวยอร์กนั่นคือบาเกิลบาเกิลโฮร้านที่เด็ดมากคือ Ess-a-Bagel เอออีกร้านหนึ่งส่วนอีกร้านหนึ่งเนี่ยก็คือพิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าที่ถาดใหญ่ๆ ต้องไปกินที่ร้านโจ Joe's Pizza ครับซึ่ง Joe's Pizza เปิด สิบโมงไม่รู้ทันไหม แต่ว่า Ess-a-Bagel เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งเราจะไป Ess-a-Bagel ก่อน
Do not ride the escalator. Walk to the end of the platform and take the elevator instead.
แต่ประเด็นก็คือ เขาจ่ายเงินค่าตั๋วยังไงวะเพิ่งมาครั้งแรก
This train on track one is a Jamaica train, stopping at Airline Terminal eight. At subway circle for hotel shuttles and rental cars.
ตอนนี้เรียกว่าไม่สนใจอะไรแล้วนะครับ คือถ้าเราเข้าใกล้นิวนิวยอร์กได้มากเท่าไหร่เนี่ยถือว่านั่นแหละกำไรแล้ว เพราะทริปของเราไม่ได้ตั้งใจมานิวยอร์กนะ แต่ได้ออกมาก็กำไร เอาละภารกิจนิวยอร์กใน สาม ชั่วโมง ในนิวยอร์กพิซซ่าเจอกันเบเกิลเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยเซ็นทรัลพาร์คด้วยแล้วกันไทม์สแควร์ด้วยกัน เดี๋ยวเจอกันนิวยอร์ก
Shuttles and rental cars, and all airlines.
ผมว่าเสื้อผมหนาไม่พอข้างนอกแบบอุณหภูมิเลขตัวเดียวนะ หนาวมากนิวยอร์กตอนนี้ นี่คือ สอง เมษายนนะครับเฮ้ยนิวยอร์กห้าองศาเสื้อที่ใส่อยู่ตอนนี้ทนไม่ไหวแน่ๆแต่ว่าในกระเป๋าผมมีมีพวก long john มีอะไรอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจัด ได้มาแล้วนะครับ ที่นี่มันไม่มี one day pass นะ เราต้องซื้อบัตรนี้เราเติมเงิน ซึ่งตอนนี้มีเงินอยู่ ยี่สิบสอง ดอลลาร์ จ่ายค่านี้ออกไปแล้วจ่ายค่ากลับก็ สิบห้า ดอลลาร์ โอเค ไปละ เราจะผ่านการนี้ไปด้วยกัน What What happened? Sorry. Oh, thank you. มั่วมากแล้วตอนนี้ผมก็หนาว เสื้อไม่พอ เสื้อหนาไม่พอครับ ไม่ทันแล้ว หนาวมาก ไหวไหมเนี่ย โอ้ยเชี่ยยังเย็น รถไฟแกรนด์เซ็นทรัลมาแล้วครับ Track two หนาว ไม่จอดสักทีหนาว ห้าองศา Open Sesame.
เรากำลังไปแกรนด์เซ็นทรัลครับซึ่งแกรนด์เซ็นทรัลเนี่ยตั้งอยู่บนเกาะแมนฮัตตันเลย และก็ใกล้ๆกับร้าน Ess-a-Bagel นะครับ ระหว่างทางเรามาคุยเรื่องเกาะแมนฮัตตันดีกว่าครับ เกาะแมนฮัตตันเนี่ยนะครับเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ใจกลางมหานครนิวยอร์ก เป็นเกาะที่ข้างๆมีแม่น้ำล้อมรอบนะครับ สมัยก่อนย้อนกลับไปร้อยสองสามร้อยปีที่แล้วเนี่ย เกาะตรงนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของชาวอินเดียแดงนะชื่อชนเผ่าว่าเลนนาเปนะครับเขาก็ยึดครองแถวนี้แหละแล้วก็หลังจากนั้นทวีปอเมริกาเนี่ยถูกชาวดัตช์นะครับที่เมืองนิวยอร์กเนี่ยชาวดัตช์เนี่ยบุกเข้ามายึดครองแถบนั้นนะครับโดยขอแลกเปลี่ยนเกาะแมนฮัตตันกับสิ่งของบรรณาการต่างๆแล้วเขาก็แลกกับของนู่นของนี่จนชาวเลนาเปเนี่ยก็ย้ายออกจากแมนฮัตตันไปตั้งอยู่รอบอื่นนะครับและชาวดัตช์ก็มาตั้งตรงนั้นแล้วก็เรียกว่านิวอัมสเตอร์ดัมนะมันเคยชื่อนิวอัมสเตอร์ดัมมาก่อนเพราะว่าเป็นมหานครของ ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมชาวดัตช์และหลังจากนั้นอีกครับจักรวรรดิอังกฤษก็บุกเข้ามาแล้วก็มายึดอำนาจในแถบนี้นะครับก็กลายเป็น ตั้งชื่อใหม่ให้ให้เกียรติแก่ดายุคแห่งยอร์กซึ่งว่าตอนดายุคแห่งยอร์กคือผู้นำในการเข้ามาสู่การยึดนะครับแล้วเขามาตรวจตัวแล้ว ก็เลยเป็นชื่อนิวยอร์กนั่นเองแล้วก็เกาะแมนฮัตตันเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับประวัติ อ่า อ้าว เจ้าหน้าที่ไปแล้ว จนถึงทุกวันนี้แมนฮัตตันก็เป็นจุดศูนย์กลางความเจริญเลยทั้งเศรษฐกิจวัฒนธรรมหลายๆอย่างตึก Empire State ห้างสรรพสินค้า สถานที่ทำงานด้านธุรกิจ trading trader อะไรเงี้ยอยู่ที่นั่นกันเต็มไปหมดเลยและร้าน Ess-a-Bagel รวมถึง Joe's Pizza ก็อยู่ในแมนฮัตตันซึ่งโจเนี่ยเปิด สิบโมง ตอนนี้ เก้าโมง เราไปกิน Ess-a-Bagel Ess-a-Bagel กับ เอาครับถึงแกรนด์เซ็นทรัลแล้วเดี๋ยวเราออกจากสถานีเราเลี้ยวซ้ายสองบล็อก ตรงไปอีกนิดนึงถึงเลย มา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  ผมไม่รู้จะบอกยังไงว่าบันไดเลื่อนนี่แม่งอย่างน่ากลัวโคตรชัน คือจะบอกว่าเชี่ยน่ากลัวมากบันไดเลื่อนกินสูงที่สุดในชีวิตน่ากลัวมากเดี๋ยวตอนกลับ กลับมาดูอีกทีถ้าถ้ากลับ ถ้ากลับรถไฟเนี่ยนะ โอ้ย ย่านนี้มันเงียบมากอะวันนี้ใช่วันนี้วันอาทิตย์ มันเลยเงียบนะเออ ถูกต้องแล้วดีแล้วที่มา เงียบๆโอ้โหแต่ข้างนอกโคตรหนาว หนาวมากครับ ข้างบนผมใส่เสื้อแล้วระดับหนึ่ง มันเลยพออยู่ได้อยู่เมืองไทยผมจะไม่เดินตากแดดแบบนี้เป็นอันขาดเลยมันจะดำแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เชี่ยหนาวขอแดดหน่อย นะครับ เราจะเดินไปอีกสามบล็อกนะครับโอ้โหตากแดด ฝั่งร่มๆมีไม่เดิน เพราะมันหนาว จริงๆที่เกาะแมนฮัตตันเนี่ยมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wall Street ก็ตั้งอยู่ที่แมนฮัตตันนะ รวมไปถึงที่เนี่ยมันขนานด้วยแม่น้ำสองสองฝั่งครับ ก็คือแม่น้ำฮีทฝั่งหนึ่งแล้วก็แม่น้ำฮัดสันฝั่งหนึ่ง ซึ่งตรงปาฏิหาริย์ที่แม่น้ำฮัดสันทุกคนถ้าน่าจะเคยได้ยินว่าแบบ ที่เครื่องบินมันมาจอดลงบนแม่น้ำได้แล้วมีคนรอดชีวิตอะไรแบบเนี้ยเออ เรื่องราวนั้นก็เกิดที่นี่นะ เวลาของเรามีน้อยเหลือเกินเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งเองเหลือชั่วโมงเดียวในนิวยอร์ก แล้วต้องกลับแล้ว ได้อะไรมั้งเนี่ย เสียใจเพิ่งรู้ตัวหน้าแย่มากนะครับ ไม่ได้อาบน้ำมา เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมง ฟันก็ไม่ไม่ได้แปรงมายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเมื่อเช้าแปรงไม่ทัน เมื่อคืนก็แปรงไม่ทัน รีบจัดเลยเมื่อคืน เมื่อเช้าก็มัวแต่วิ่งหาจุดจะ drop กระเป๋าสกลงหาไม่ได้นะครับ คือก็ต้องรอ gate เปิดเหมือนกับเช็คอินใหม่อ่ะ กลับไปเช็คอินใหม่อีกรอบนึงโอ้โหมาอเมริกานี่มันเด็ดจริงๆ ยากลำบากแสนเข็ญทุกอย่างเลย แค่มา transit ก็ต้องเอากระเป๋ามาเช็คใหม่ drop ใหม่โหดแท้ ผมเริ่มเห็นความวิบัติละ ก็คือว่า เชี่ยคนรอหน้าร้านเยอะมาก ใช่ไหม ขอให้ไม่ใช่ ขอให้เขาไปกินร้านอื่น ขอให้ไม่ใช่ร้านเดียวกันกับที่เราจะไปกิน ผมมาไกล ผมเวลาน้อย โอ้ยเชี่ยโคตรยาว เชี่ยโคตรยาว นี่คือแถวและหางแถวอยู่ตรงนี้ โอ้ยแล้วผมจะได้กินเมื่อไหร่วะเนี่ย อ้อมจากหน้าร้านมาถึงหัวมุมนี้เลยครับ เปลี่ยนสาขาดีไหม ผมคิดว่าผมต้องเปลี่ยนแผนนะเพราะว่าแถวยาวมากแล้วเรามีเวลาแบบไม่น่าจะกินทันแล้วโคตรยาว ยอมแพ้ เราไป Joe's Pizza ดีกว่า ลาก่อนลาก่อนไม่ไหวนะครับ คือคนเยอะมากแล้ว ไป เปลี่ยนใจแล้ว ไม่ทันแน่ ถ้าอยู่ตรงนี้ต่อ จบเหจบเหนี่แหละจึงเป็นสาเหตุที่เขาบอกว่าเราต้องเราต้องฝากกันซื้อนะ เพราะว่าจะมาร้านนี้ไม่ได้กินง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญสาขาเนี่ยครับ เป็นสาขาที่แบบต้นตำรับอะจุดตั้งต้นนะทำให้คนเยอะกว่าสาขาอื่นๆเดี๋ยวเรา Joe's Pizza ครับ ถ้าพลาดก็แม่งกินสนามบิน เออได้ไปเดินในแมนฮัตตันก็โอเค ได้อยู่ ผู้ก่อตั้ง Ess-a-Bagel นะครับก็คืออารอนและลอเรนซ์นะครับเป็นชาวออสเตรีย มาก่อตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ ก็ไม่นาน สามสิบถึงสี่สิบ ปี เฮ้ย นี่ต้นซากุระ รสที่ดังที่สุดก็คือ cheese and cream โปะด้วยตัว smoked salmon นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ต้องสั่งในร้านนี้ และเราก็ไม่ได้กินเขาว่าที่นี่แป้ง หนานุ่มนะครับ ข้างนอกหนาแล้วก็ข้างในนุ่ม มาทำอะไรเนี่ย มาเดินเล่นจ่ายเงิน ตอนนี้ผมเดินอยู่ซอกตึกนะทุกคน และลมมันก็แรงมาก และลมเนี่ย มันแทรกซึมทะลุเสื้อเข้ามาถึงเนื้อใน โอ้ย เดี๋ยวเส้นที่เราจะผ่านเนี่ยเราจะผ่านตึกของคุณล็อกกี้เฟลเลอร์ด้วยนะ เป็นล็อกกี้เฟลเลอร์เซ็นเตอร์ซึ่งจอห์นบีล็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยเป็นนักธุรกิจดังมาก คนสำคัญของอเมริกาครับทำธุรกิจเกี่ยวกับ น้ำมันแล้วก็เหล็ก เป็นคนที่พลิกฟื้นสหรัฐอเมริกาจากช่วงซบเซาสงครามกลางเมืองโอ้ยปากเริ่มแข็งอะเริ่มพูดไม่ได้ หน้าตาพี่แกประมาณเนี้ยเนี่ย เขาเป็นคนดังทีเดียว โบสถ์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ Saint Patrick's Cathedral นะ เป็นโบสถ์สำคัญที่ตั้งอยู่ใจกลางแมนฮัตตันเลย แต่เราไม่มีเวลาเราไม่มีเวลาดูเลยทั้งสิ้นอ่ะเอาละถ้าใครอยากรู้ ถ้าใครอยากรู้ประวัติ ตัดประวัติให้เขาหน่อยครับ ตัดประวัติประวัติมา ซึ่งตึกนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวิหารเลย แล้วก็ เป็นสถานที่ที่แบบโหว่าทำมาเพื่อเป็นเกียรติประวัติของคุณล็อกกี้เฟลเลอร์นะเพื่อเป็น center เป็นจุดศูนย์กลางที่สำคัญของเมืองของเกาะแมนฮัตตันเลยครับ เป็นย่านแบบธุรกิจการค้า ว้า ตึกนี้นะครับก็เป็นทั้งอาคารสำนักงานห้างสรรพสินค้าร้านอาหารทุกอย่างก็อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ห้อมล้อมด้วยห้างสรรพสินค้าเห็นไหมข้างหลังผมก็ ห้างสรรพสินค้าทั้งนั้น แต่เราไปต่อครับ ไปต่อ ต่อเดี๋ยวตกเครื่อง ต่อต่อสวยจริงตรงนี้ สตูดิโอนี่ตั้งอยู่ใต้ตึก ล็อกกี้เฟลเลอร์ ใช้สถานีใต้ตึกเนี่ยครับ ไปครับ ร้านโจ พี่โจ ด่านบรุกลินนะครับบรุกลิน เปิดยังไหมยังไม่เปิดนะ
R S V P yes, spend less, and get dressed for all your spring flings this year, all while saving money at Burlington.
Hi. What time will you open? Uh, when when do you open?
Treat family and friends to
After eleven.
After eleven.
baskets full of gifts that stay within budget.
Wow. จบแล้วครับ จบแล้วโจ After eleven หลัง สิบเอ็ดโมงเปิด <laughs> วันนี้มันวันอะไรเนี่ย กลับกลับแม่งกลับละสิบโมงจะครึ่งละ หมดเวลาของเราละ มาทั้งบีเกิลไม่ได้กินพิซซ่าโจพิซซ่าไม่ได้ไม่เปิดครับ ผมตามพี่อิสระช่องรับทราบมากิน ปิดครับเขายังไม่เปิดเขาจะเปิด สิบเอ็ดโมงซึ่งตอนนี้ สิบโมงก่อนแล้วผมไม่มีเวลาเดี๋ยวต้องกลับแล้ว ประวัติของร้านนี้ก็คือ เจ้าของร้านคือโจพอลซูรี่นะครับเขาเปิดร้านตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โด่งดังมากว่าสมัยก่อนพิซซ่าเขาขายทั้งพายนะก็คือขายทั้งถาดอะ แต่ทีเนี้ยตัดเป็น slice ก็คือตัดเป็นแผ่นๆเป็นชิ้นขาย แปด ชิ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นนิวยอร์กพิซซ่าขนาด สิบแปด นิ้ว ด้วยความอร่อยแล้วก็เป็นสไตล์ของนิวยอร์กพิซซ่าจริงๆที่ผสมผสาน เพราะว่าคุณโจเนี่ยเขาเป็นชาวอิตาลีนะครับ แต่ว่ามาเกิดที่แยกกินนิสตรงกินนิสแล้วก็พัฒนาตัวสูตรพิซซ่าขึ้นมาเป็นลักษณะนิวยอร์กพิซซ่าแผ่นใหญ่ จนออกมาเป็นพิซซ่าที่โด่งดังของที่นี่นี่แหละครับ แล้วก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ แล้วเราก็ไม่ได้กินในวันนี้ แต่วันหน้าจะเจอกันแน่ โจลุงโจ โจยังอยู่ไหมเนี่ย กลับละกลับไม่ทันละ เดี๋ยวตกเครื่องบิน เดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่ นิวยอร์กก็หมดลงเท่านี้ครับ ไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้กินอะไรเลย หิวน้ำตั้งแต่เช้าแล้ว กลับไปกินที่สนามบิน พอกันที ไป กลับมาถึง Terminal โฟร์แล้วนะครับ ของ JFK Airport เป็นไงครับ นิวยอร์กของผม ถือว่าเราไปเดินเล่นด้วยกันแล้วกันนะครับ ไปดูร้านพิซซ่า ร้านเบอร์เกอร์ ถือว่าได้ประสบการณ์ แค่นี้ก็กำไรชีวิตแล้ว แล้วเจอกันใหม่ครับ ที่โตเกียวไปแล้วครับ อี พี นี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ